สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าจ้องหลอนซ่อนเงื่อนผวา หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันเจ็ด เรื่องราวของชายหนุ่มที่ถูกตำรวจสั่งกักบริเวณจนไม่มีอะไรทำ เขาจึงเอากล้องส่องดูเพื่อนบ้านแต่ละหลัง แต่แล้วความซวยก็เกิดขึ้น เมื่อเขาดันส่องไปเจอเพื่อนบ้านที่เป็นฆาตกรโรคจิต เปิดมาที่เคลหนุ่มมัธยมปลายที่กำลังตกปลากับพ่อของเขาในวันหยุดแต่ดูเหมือนเคลจะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เขายังตกไม่ได้สักตัว พ่อจึงเข้าไปปลอบพร้อมกับขอบคุณเคลที่เขายอมทิ้งเพื่อนมาตกปลา ทั้งสองพูดคุยหยอกล้อตามประสาพ่อลูกก่อนจะเดินทางกลับ โดยมีเคลเป็นคนขับรถ ระหว่างทางเคลได้โทรไปหาจูลี่ผู้เป็นแม่ เคลบอกเธอว่าเขากับพ่อตกปลาได้เยอะมาก แต่แล้วในขณะที่เคลเอาโทรศัพท์ให้พ่อคุย รถของพวกเขาก็ไปชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ข้างทางจนพลิกคว่ำ ก่อนจะมีรถอีกคันที่วิ่งตามมาชนซ้ำอีกรอบ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พ่อของเคลเสียชีวิต ส่วนเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หนึ่งปีผ่านไป เคลยังรู้สึกผิดและเสียใจกับเหตุการณ์ในวันนั้น จนทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียน วันหนึ่งขณะที่เคลหลับในห้อง ครูก็ได้ถามเขาเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนไป แต่เคลตอบไม่ได้ ครูจึงเข้าไปคุยพร้อมกับพูดแทงใจดำว่า ถ้าพ่อนายรับรู้เขาคงผิดหวังในตัวนายมาก เคลได้ยินก็รู้สึกโมโห เขาจึงซัดหน้าครูไปหนึ่งหมัด ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาห้าม และจากการที่เคลทำร้ายครู มันก็ทำให้เขาถูกแจ้งความขึ้นศาล แต่ด้วยความที่เคลอายุไม่ถึงสิบแปด แถมการที่เสียพ่อไปก็ลำบากพอแล้ว ศาลจึงให้โอกาสด้วยการสั่งลงโทษแค่กักบริเวณอยู่บ้านสามเดือน จากเดิมที่เคลต้องเข้าสถานพินิจเป็นเวลาสามปี พอกลับถึงบ้าน ตำรวจก็มาติดตั้งเครื่องติดตามที่ขาของเคล พร้อมกับอธิบายว่าไฟสีเขียวที่เครื่องหมายถึงอยู่ในเขตปลอดภัย สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ไม่เกิน สามสิบ เมตร ห่างจากเครื่องรับสัญญาณ ถ้าถอดปลั๊กหรือแกะเครื่องติดตามออก ตำรวจก็จะแห่กันมาที่นี่ และถ้าออกนอกเขต ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นายจะมีเวลาแค่สิบวินาทีในการกลับเข้ามา ขณะคุยกัน เคลก็สังเกตเห็นป้ายชื่อตำรวจ ก่อนจะรู้ความจริงว่าตำรวจนายนี้เป็นญาติกับครูของเขา นั่นจึงทำให้เคลรู้สึกเซ็งอยู่ไม่น้อย เพราะเขาต้องถูกจับตาเป็นพิเศษแน่ๆ หลังจากที่ถูกกักบริเวณ เคลก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูหนังและเล่นเกม จนห้องเขาเริ่มรกขึ้น แต่เคลก็ยังไม่คิดที่จะเก็บหรือทำความสะอาดเลย ทำให้จูลี่ผู้เป็นแม่หมดความอดทนกับลูกคนนี้ เธอจึงดัดนิสัยเคลด้วยการปิดเน็ตตัดสายทีวี เพื่อให้เขาช่วยเธอทำความสะอาดบ้าง ตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีขึ้นครับ แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ห้องของเขาก็กลับมารกเหมือนเดิม วันหนึ่งก็ได้มีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เคลที่ไม่มีอะไรทำก็เดินไปส่องหน้าต่างดู จนทำให้เขาได้เห็นลูกสาวของบ้านหลังนั้น ทันทีที่เห็นเคลก็ตกหลุมรักเธอ เขาแอบมองอยู่สักพักก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน พอเปิดประตูเขาก็เจอเข้ากับถุงกระดาษที่มีไฟไหม้ เคลจึงรีบเหยียบให้มันดับแต่ถุงนั่นมันกลับมีขี้หมาอยู่ข้างในก่อนที่เคลจะรู้ว่าเป็นฝีมือของเด็กแถวบ้านที่เอามาแกล้งซึ่งพวกมันก็รู้ดีครับว่าเคลออกไปทำอะไรพวกมันไม่ได้แต่แล้วเคลที่รู้สึกโมโหก็วิ่งไล่ตามเด็กพวกนั้นไปจนออกนอกเขตบ้านพอนึกขึ้นได้เคลก็รีบวิ่งกลับแต่ก็ไม่ทันทำให้ตำรวจมาที่บ้านของเขาทันที ต่อมาเคลได้โทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่กักบริเวณเขาเคลขอร้องกับเธอว่าช่วยหาตำรวจคนใหม่ได้ไหมเขาคิดว่าตำรวจคนนี้ต้องหมั่นไส้เขาอยู่แน่ๆแต่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธสิ่งที่เคลขอพร้อมกับบอกว่าถ้านายออกนอกเขตอีกครั้งเขาจะต้องขึ้นศาลเคลเลยตัดสินใจเอาเชือกไปทำอาณาเขตเพื่อให้เขารู้ว่าบริเวณไหนที่พอจะออกมาได้ ขณะนั้นสาวข้างบ้านก็ขับรถกลับเข้ามาเคลจึงรีบกลับไปส่องดูว่าเธออยู่ห้องไหนวันต่อมารอนนี่เพื่อนสนิทของเคลก็มาหาที่บ้านเคลจึงพาเขาขึ้นไปที่ห้องก่อนจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเวลาว่างๆเขาจะแอบดูคนข้างบ้านจนรู้พฤติกรรมของเพื่อนบ้านแต่ละหลังโดยมีหลังหนึ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากซึ่งก็คือสาวที่เขาแอบชอบนั่นแหละครับรอนนี่ถามเคลว่าเธอชื่ออะไรเคลก็บอกว่าเขายังไม่รู้จักชื่อเธอเลย วันหนึ่งเคลได้ออกไปหยิบจดหมายที่อยู่หน้าบ้านแต่เนื่องจากมันอยู่นอกเขตทำให้เคลหยิบไม่ถึงขณะนั้นสาวที่เขาแอบชอบก็ผ่านมาเจอเธอจึงเข้าไปช่วยหยิบให้ทั้งสองพูดคุยกันจนเคลรู้ว่าเธอชื่อแอสลีย์ในตอนค่ำเคลกับแม่ก็นั่งดูทีวีขณะนั้นก็มีข่าวการหายตัวไปของหญิงสาวโดยมีเบาะแสเป็นชายขับรถมัสแตงสีน้ำเงินปีหกสิบซึ่งตัวรถจะมีรอยบุบด้านซ้ายมารับตัวหญิงสาวคนนี้ไป พอดูข่าวเสร็จเคลก็ขึ้นไปที่ห้องและแอบส่องดูแอสลีย์จนเผลอหลับพอตื่นขึ้นเขาก็พบว่าแอสลีย์ได้ปิดไฟนอนไปแล้วขณะที่เขากำลังจะเข้านอนจู่ๆเคลก็ได้ยินเสียงรถมัสแตงของเพื่อนบ้านที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตทันทีที่เห็นเคลก็นึกออกว่าเพิ่งจะมีข่าวลักพาตัวเขาจึงเอากล้องส่องดูก่อนจะพบว่ารถคันนี้มีตำหนิเหมือนกับในข่าวแต่เคลก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคันเดียวกันไหม พอวันรุ่งขึ้นขณะที่โรเบิร์ตกำลังตัดหญ้าเคลก็ได้แอบไปส่องดูข้างๆรั้วแต่จู่ๆโรเบิร์ตก็พูดขึ้นมาว่าทำอะไรนายแอบมาดูสวนฉันใช่ไหมเคลได้ยินก็ถึงกับตกใจเขากลัวจนตัวสั่นและเกือบจะวิ่งหนีก่อนจะรู้ความจริงว่าโรเบิร์ตกำลังพูดอยู่กับตัวตุ่นที่เพิ่งจะจับได้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย จากนั้นเคลก็เอาเรื่องที่เขาเห็นเมื่อคืนไปเล่าให้รอนนี่ฟังรอนนี่จึงค้นหาข้อมูลจนทราบว่าก่อนหน้านี้เมื่อสามปีก่อนก็มีหญิงสาวหลายคนหายตัวไปซึ่งทุกคนที่หายจะมีผมสีแดงเหมือนกับหญิงสาวที่เป็นเหยื่อรายล่าสุดและจนถึงตอนนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ขณะคุยกันเคลก็แอบส่องดูแอสลีย์ที่กำลังว่ายน้ำจนเธอหันมาเจอพวกเขาทั้งสองจึงรีบไปหลบแต่พอเคลส่องดูอีกครั้งเขาก็ไม่เจอเธอแล้ว จู่ๆก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน เคลจึงลงไปดูก่อนจะเห็นว่าเป็นแอสลีย์ทำให้ทั้งสองตกใจเป็นอย่างมากจนทำอะไรไม่ถูก แต่แอสลีย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกเขา เธอบอกว่าเธอเข้าบ้านไม่ได้จึงจะขออยู่รอพ่อกับแม่ที่บ้านของเคลก่อน พอเข้าไปแอสลีย์ก็ตรงไปที่ห้อง เธอเจอกล้องตัวหนึ่งจึงถามเคลว่านี่นายแอบดูเพื่อนบ้านใช่ไหม เคลก็กลัวว่าเธอจะรู้เรื่องที่เขาแอบส่อง เขาเลยเล่าให้เธอฟังว่าเขากำลังแอบดูเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสาวผมแดง ซึ่งรถของเขาก็ตรงกับในข่าวทุกอย่าง แอสลีย์จึงเอากล้องไปส่องดู แต่เธอก็ไม่เจอรอยบุบอะไรเลย เธอบอกว่าพวกนายคงจะดูข่าวจนคิดมากไปแน่ๆ แต่เคลก็ยังยืนยันว่าเขาเห็นรอยนั้น ทั้งสามจึงหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวที่หายตัวไป และวางแผนจับตาดูโรเบิร์ต ในขณะที่ตั้งกล้องรอให้โรเบิร์ตกลับเข้ามา เคลกับแอสลีย์ก็คุยกันจนความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แอสลีย์จึงเล่าให้เขาฟังถึงเหตุผลที่เธอต้องย้ายออกมาจากเมืองก็เป็นเพราะว่าพ่อของเธอติดผู้หญิงจนทำให้ครอบครัวมีปัญหา แต่เธอก็บอกว่าการย้ายมาที่นี่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขณะที่เคลกำลังจะเล่าถึงเหตุผลที่เขาถูกกักบริเวณให้เธอฟัง โรเบิร์ตก็ได้ขับรถกลับเข้ามาพร้อมกับสาวผมแดง ทั้งสองจึงรีบไปส่องดูจนมีช่วงหนึ่งที่โรเบิร์ตหยิบเอามีดทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก แต่โรเบิร์ตก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรครับ เขาแค่ใช้มีดตัดป้ายราคาบนเสื้อ พวกเขาจับตาดูโรเบิร์ตต่อ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนแม่ของแอสลีย์โทรตาม เธอจึงขอตัวกลับ หลังจากที่แอสลีย์และลอนนี่กลับไป เคลก็มานั่งส่องเพื่อนบ้านแต่ละหลัง จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นสาวผมแดงวิ่งอยู่ในบ้านด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เธอจะถูกโรเบิร์ตจับตัวไป เคลจึงรีบเอากล้องขึ้นมาถ่าย แต่เขาดันลืมปิดแฟลช เคลจึงรีบหลบออกจากหน้าต่างเพื่อไม่ให้โรเบิร์ตเห็น แต่แล้วพอเคลส่องดูอีกครั้ง เขาก็พบว่าโรเบิร์ตกำลังจ้องมองมาที่เขา เคลตกใจเป็นอย่างมาก เขาตั้งสติและโทรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้รอนนี่ฟัง ขณะคุยกัน เคลก็สังเกตเห็นสาวผมแดงเดินมาขึ้นรถแล้วขับออกไป รอนนี่จึงบอกเคลว่านายอาจจะคิดมากไปเอง เลิกแอบดูชาวบ้านได้แล้ว เช้าต่อมาพอเคลตื่นขึ้น เขาก็ลงไปหาอะไรกินในครัว จู่ๆโรเบิร์ตก็โผล่เข้ามาทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก จนรีบคว้าเอามีดมาป้องกันตัว เคลถามโรเบิร์ตว่าคุณมาทำอะไรในบ้านของเขา จูลี่ที่เดินเข้ามาทีหลังเลยอธิบายให้เคลฟังว่ารถของแม่ยางรั่วที่ร้านขายของชำ โรเบิร์ตนี่แหละที่ช่วยลากรถไปเปลี่ยนยางให้ แม่จึงชวนเขามาดื่มกาแฟที่บ้านเพื่อเป็นการตอบแทน ในตอนนี้เคลรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากที่โรเบิร์ตมาตีสนิทครอบครัวของเขา เคลจึงเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้แอสลีย์ฟัง แต่แอสลีย์ก็บอกให้เขาใจเย็นก่อน มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ และเธอก็เล่าให้เคลฟังว่าเนื่องจากคืนนี้พ่อแม่เธอไม่อยู่ เธอก็เลยวางแผนจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน เคลได้ยินก็รู้สึกงง เพราะไม่คิดว่าเธอจะมีเพื่อนเร็วขนาดนี้ เขารู้สึกนอยที่ออกไปไม่ได้ แต่เคลก็ทำได้เพียงเก็บอาการเอาไว้ ในตอนค่ำแอสลีย์กับเพื่อนๆก็เริ่มปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานส่วนเคลก็เอากล้องมาส่องดูเธอจนเขาเห็นว่าแอสลีย์กำลังกอดกับผู้ชายคนอื่นเคลที่เห็นก็รู้สึกหึงเขาจึงเปิดเพลงเสียงดังแล้วหันไปที่บ้านของแอสลีย์เพื่อขัดจังหวะทำให้เธอรู้สึกโมโหเธอปีนขึ้นไปบนห้องของเขาเพื่อจะปิดเพลงก่อนจะถามเคลว่าทำไมถึงทำแบบนี้เคลก็บอกว่าเขาไม่ชอบที่เธอไปกอดผู้ชายคนอื่นทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันขณะนั้นแอสลีย์ก็สังเกตเห็นโรเบิร์ตกำลังลากถุงอะไรบางอย่างที่ภายในมีสีแดงคล้ายเลือดเข้าไปในโรงจอดรถทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าในนั้นมันมีอะไรกันแน่ เมื่อถึงตอนเช้าขณะที่โรเบิร์ตออกไปข้างนอกพวกเขาก็ได้วางแผนให้แอสลีย์แอบตามไปดูโรเบิร์ตส่วนรอนนี่จะแอบไปงัดรถของเขาอีกคันเพื่อหารีโมทในขณะที่รอนนี่กำลังงัดแอสลีย์ก็คอยรายงานว่าเขาทำอะไรตอนนี้อยู่ที่ไหนสักพักรอนนี่ก็สามารถงัดได้สำเร็จพอเจอรีโมทรอนนี่ก็รีบส่งรหัสลงรถให้เคลแต่แล้วด้านแอสลีย์ที่กำลังจะขับรถกลับโรเบิร์ตก็จับได้ว่าเธอแอบสะกดรอยตามเขาบอกให้แอสลีย์ตัดสายเคลทิ้งก่อนจะขู่ว่าเลิกตามฉันได้แล้วฉันไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับเรื่องของฉันฝากบอกเพื่อนเธอด้วยแอสลีย์ก็รู้สึกกลัวและตกใจเป็นอย่างมากแต่โรเบิร์ตก็ไม่ได้ทำอะไรเธอพอพูดจบเขาก็ออกจากรถไป เมื่อแอสลีย์กลับไปถึงบ้านเธอก็บอกเคลกับรอนนี่ว่าเราควรหยุดการกระทำแบบนี้เพราะเธอรู้สึกกลัวจากนั้นเธอก็ขอตัวกลับ แต่เคลก็ไม่สนใจสิ่งที่เธอบอกเขาซื้อรีโมทที่เหมือนกับของโรเบิร์ตก่อนจะตั้งรหัสผ่านให้เหมือนกันจากนั้นเขาก็หาข้อมูลจนเจอแผนผังของบ้านหลังนั้นในขณะที่เคลกำลังดัดแปลงกล้องจู่ๆรอนนี่ก็มาเคาะประตูบ้าน เขาบอกว่าเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในรถของโรเบิร์ตเคลเลยจะให้รอนนี่เข้าไปในโรงจอดรถพร้อมกับบันทึกภาพไปด้วยทันทีที่รอนนี่ไปถึงเคลก็รีบกดเปิดประตูโรงจอดรถพอเข้าไปได้รอนนี่ก็หาโทรศัพท์จนเจอเขาบอกกับเคลว่าข้างในเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าและเขาก็เจอเข้ากับถุงที่โรเบิร์ตลากเข้ามาเคลจึงบอกให้รอนนี่เปิดดูเพราะมันอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแต่ก็ยังไม่ทันจะเปิดจู่ๆประตูโรงรถก็ปิดลงรอนนี่รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากเขาวิ่งเข้าไปในตัวบ้านเหมือนหนีอะไรบางอย่างก่อนที่ภาพจะตัดไปเคลรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนมากเขาหยิบไม้เบสบอลก่อนจะรีบตรงไปที่บ้านของโรเบิร์ตขณะที่กำลังจะเข้าไปตำรวจก็ได้มาถึงพอดีเพราะเคลออกนอกเขตเขาจึงรีบบอกกับตำรวจว่าโรเบิร์ตนี่แหละคือฆาตกรในข่าวเขาจับเพื่อนผมไปถ้าไม่เชื่อก็ลองดูในโรงจอดรถในนั้นมีถุงใส่ศพอยู่แต่แล้วพอตำรวจไปเช็คดูก็พบว่ามันเป็นแค่ศพกวางที่โรเบิร์ตขับรถชนแล้วเขาก็ตัดสินใจฆ่ามันทิ้งเพื่อไม่ให้ทรมานจากนั้นตำรวจก็พาตัวเคลไปที่บ้านพร้อมกับแจ้งจูลี่ว่าพรุ่งนี้ตัวของเคลจะต้องขึ้นศาลเพราะเขาออกนอกเขตถึงสองครั้งพอตำรวจกลับไปแล้วแม่ก็ต่อว่าเคลที่ทำแบบนี้เธอรู้สึกผิดหวังและเสียใจในตัวเขามากจูลี่กลัวว่าโรเบิร์ตจะแจ้งความเรื่องที่เคลไปบุกรุกบ้านเธอก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของโรเบิร์ตเพื่อจะขอโทษและขอร้องให้เขาไม่เอาเรื่องส่วนเคลเขาก็ส่องดูแม่ตลอดเวลา ขณะนั้นก็มีข้อความส่งเข้ามาบอกให้เขามองไปที่ทีวี พอเคลหันไปเขาก็เจอเข้ากับภาพของรอนนี่ที่ดูเหมือนจะเสียชีวิตไปแล้วอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขาเคลจึงเดินไปเปิดก่อนจะพบว่าเขาถูกรอนนี่แกล้งรอนนี่จึงบอกความจริงกับเคลว่าเขาหนีมาได้ตั้งนานแล้วแต่เขากลัวถูกจับก็เลยมาซ่อนตัวในตู้เพื่อไม่ให้ตำรวจเห็นและเขาก็เอาวิดีโอที่ถ่ายมาส่งให้เคลเคลจึงเอาไปนั่งดูจนเจออะไรบางอย่างเขาจึงซูมเข้าไปก่อนจะพบว่ามันคือศพของผู้หญิงขณะนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของเคลกำลังจะกลับบ้านแต่เธอก็ถูกโรเบิร์ตจับหัวฟาดผนังจนสลบไป เมื่อหลักฐานต่างๆมันชัดเจนแล้วว่าโรเบิร์ตคือฆาตกรเคลก็รีบส่องดูแม่ที่หน้าต่างแต่เขาก็ไม่เจอใครเขาจึงรีบตะโกนบอกรอนนี่ที่อยู่ชั้นล่างแต่มันก็ไม่ทันครับในตอนนี้โรเบิร์ตรู้แล้วว่าพวกของเคลมีหลักฐานเขาจึงย่องเข้ามาในบ้านและจัดการฟาดหัวของรอนนี่จนสลบก่อนจะแอบเข้าไปในห้องและกำลังจะฟาดเคลแต่เคลไหวตัวทันเขาหลบได้จึงรีบวิ่งออกไปจากบ้านเพื่อให้พ้นเขตกักบริเวณแต่โรเบิร์ตก็ตามมาทันสุดท้ายเคลก็ถูกจับตัวไว้ก่อนจะถูกลากเข้าไปในบ้าน พอเข้ามาโรเบิร์ตก็บอกกับเคลว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่เป็นเพ่อนายเองที่เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้จากนั้นโรเบิร์ตก็วางแผนจะฆ่าปิดปากทุกคนโดยจะโยนความผิดว่าเคลเป็นคนลงมือฆ่าในขณะที่โรเบิร์ตกำลังบังคับเคลเขียนจดหมายรับสารภาพแอสลีย์ก็ได้เข้ามาในบ้านเคลจึงใช้จังหวะที่โรเบิร์ตเผลอฟาดหน้าของมันแล้ววิ่งหนีโรเบิร์ตก็รีบตามออกมาจะเอามีดแทงเคลแต่เขาก็ถูกแอสลีย์เอาเล็บข่วนใบหน้าจนเสียหลักและเขาก็ถูกเคลผลักจนตกลงไปที่ชั้นล่างทั้งสองจึงรีบหนีเข้าไปในห้องสักพักโรเบิร์ตก็พังประตูเข้ามาเคลเลยตัดสินใจพาแอสลีย์หนีออกทางหน้าต่างก่อนจะกระโดดข้ามลงสระว่ายน้ำที่บ้านของเธอจากนั้นเคลก็บอกให้เธอรีบไปโทรแจ้งตำรวจส่วนเขาจะรีบตามไปช่วยแม่ที่บ้านของโรเบิร์ตพอเข้าไปเขาก็รีบหาห้องลับตามแผนผังที่ได้ข้อมูลมาเคลเดินสำรวจจนเจอห้องหนึ่งภายในห้องมีข้าวของของสาวผมแดงที่โรเบิร์ตพามาที่บ้านแถมในนั้นยังมีผมปลอมสีแดงอีกด้วยนั่นก็ทำให้เคลรู้ครับว่าที่เขาเห็นวันก่อนมันก็คือโรเบิร์ตที่ปลอมตัวและเคลก็ยังเห็นว่าที่นี่มันมีชั้นใต้ดินเขาจึงรีบเดินลงไป ตัดมาที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งจากศูนย์ว่าเคลออกนอกเขตอีกแล้วพอมาถึงเขาก็ไม่เจอใครที่บ้านของเคลขณะนั้นเขาก็เห็นว่าบ้านของโรเบิร์ตมีรอยกระจกแตกตำรวจจึงเข้าไปตรวจดูเขาหยิบปืนออกมาพร้อมกับตะโกนเรียกโรเบิร์ตแต่แล้วในขณะที่ตำรวจไม่ทันระวังเขาก็ถูกโรเบิร์ตที่ซ่อนตัวอยู่หักคอจนเสียชีวิต ตัดมาที่เคลเขาก็ตะโกนหาแม่ไปในชั้นใต้ดินซึ่งที่นี่มันก็ดูซับซ้อนเป็นอย่างมากจนเคลเดินพลาดตกลงไปในหลุมอะไรบางอย่างพอส่องไฟฉายไปรอบๆเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะหลุมนี่มันเต็มไปด้วยซากศพเคลจึงรีบปีนกลับขึ้นไปและได้เจอเข้ากับแม่ของเขาที่ถูกจับมัดอยู่ขณะที่กำลังตัดเชือกโรเบิร์ตก็โผล่มา ทั้งสองได้เข้าต่อสู้ และเคลก็เป็นฝ่ายพลาดท่ากำลังจะถูกแทง แต่จูลี่ก็เข้ามาช่วยทันครับ เธอเอาเหล็กแหลมแทงไปที่ขาของโรเบิร์ต ก่อนที่เคลจะหยิบกรรไกรตัดหญ้าแทงมันจนเสียชีวิต สุดท้ายเขาก็สามารถช่วยแม่ออกมาได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ศาลก็ได้ลดโทษให้ เนื่องจากเคลสามารถช่วยไขคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ ตำรวจจึงมาปลดเครื่องติดตามออก พอเป็นอิสระแล้ว เคลก็รีบไปหาแอสลีย์ทันที ทั้งสองจูบกัน ก่อนที่เคลจะนึกขึ้นได้ ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำ ซึ่งมันก็คือการแก้แค้นพวกเด็กนรกที่เคยแกล้งเขา เคลเอาคืนพวกนั้นด้วยการโทรไปฟ้องแม่ของพวกมัน ว่าตอนนี้ลูกของคุณกำลังดูหนังโป๊อยู่ พอเอาคืนสำเร็จแล้ว เคลกับแอสลีย์ก็มีอะไรกัน และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนน และ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ